มาสุ่มหาวิดีโอประเด็นออนไลน์ักการในวันที่11พีคริสสองหิงสาวสามค่ะเมื่อได้ต้องดักี่ดีโอเขาเน็ตออนไลน์เฟซบุ๊กแล้วก็ตั้งของรายการ YouTube ยูทูบเชียงวันเนี่ยเขาค่ะมาอุปกันทัดาแสางเงาไลายในเมืองไทยปานเมื่อเรียวนี่ผู้เขียนพี่เขา hầu bị phụ khiến phá bê tê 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 มาหนำมาเปีหมูป้หมูนำหมูชํำขึ้นเปีมาปองว่าเพอพี่สีพพสพเอพอเอนำสีเพอเฮงเอเยอสีเอเอออันนี้มันปีนกว่าไรได้ปีนอกทั้งหนหมูนำหมูเปีหมามานนำหมาเปีหมู เปีนยันนนงไงก็ได้นะมึงแต่อำลีใจโกอีสังอำเภไม่ใจอีสังไปทีรายการรีเพียนด้วยตัวมัน,มนจะว่ามีเมืองเฮาไว้เมืองนอกก็มีปีนอมะหลายมูลงอำเภอมาหลายอะไรเขาข้าอสฮะสภาพว่ามึงโครงการลองเปิีดยติ Bị video hôm nay tôi và má chết tố mù đô liếu mù lê liền sơ đô liếu quay chết tố Bị đỏ đang lại phở lê liền quay mất mát nằm lại sơ ngán đô liếu mất bờ lê liền khâu bạc khâu thiếng ơ ờ, anh em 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 biến em em này, em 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 mắt em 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 má, má cáu mà chắc, em em má em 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 วันมืน่อใดๆเข้าข่ายดิลเลหันเตียโตอย่าไปเตียกเลี้ยงเฮสังเลร์รายการเอามาจังเตียกหนึ่งอิเหนคุณมึงได้เข้าขา่าคอในรัสเซียอัน่านัน้นมีซึ่์ตั้งลำเลดตั้งหลายปอมาเตียกหนึ่งอิเนเคียงยูเครนมีคึงหนึ่งของรัสเซียกายนั่นกุยเฮสังเลิรรัสเซียนั้นเข้ามาติด เมอร์ซิ่ของยูเครนอเมริกาเฮียนเต็มที่อเมริกันแข็งเต็มทุนในตารางปีปใบเฮสังเลรเซียมาตายสงองแสนใบเหรอละย่ายงเดียวอะไรหูหูเตีดเลยดโตอะไรบกุยกัเนจาเปลี่ยนดินอว่าเมรเป็นคือซอนฮาซาโปเซียโดเนสเซียกัลูฮนนันดีเนจาพี่น้องทั้งหลาย ที่สังเกตยังติดตัวอยู่ใ้มือรัสเซียเขาอยู่อว่าอะไรเขียงเขียงกล่องเขียงคนนำสียูเพนเอออันไหนก็มาเต็มเนี่กันว่าเขียงเขานำเลยเขาติดปีเลปพอวันหนึ่งมายูเพนมีเชียงกล่องนำมาเขียงคนก็ึ้นมาจองมันเดลามรัสเซียออกกว่าห้า เออที่ไหนเข้าคาขอมาโดยเป้กันที่นั่นเลยเอียนเียงก็ในมาโดยในเมืองใต้เน,นเนี่ยเป้กันที่ล่ะลาะเนี่ยเป้กันที่เสือตัวเลี้ยวกว่าเจ็ดตัวปีนอะไรมมูลงอทำเป้มาลายมาลายลึกมูลงในเมืองใต้เป็นยังไงครับเตรียมเรื่องนี้นนกัน ว่าบุมวลนายาโฮคา,ขาลาัดไหวเลยมันเปนใครในนอนเลยใครสั่งถูกเออวางมิวเต้น,น้ำน้ำน้ำ,นำไปีไพอะไรบิดาไต่ก็ดียามได้ยิ้มกันไพ่ในว่ามันมุกเยอะนะเมื่อนำองไพไ่ม่ปกาลามหวยลามร้อยคนโตกับมันเหือเปล่วเพามันไม่จ้ามันเต้ กุ้ยก็เข้าตีแลยหันว่าผลนั่นของมันหายเยอะฮะผลนั่นของมันตกเคียงฮะผลนั่นของมันตกถึงฮะผลนั่นของมันทรัพเดชเปื่อยไรไผ่ป่านั่นฮะน้นำน้ำน้ำเปืไผ่ทีไหนกุ้ยปอบไ,บไอผ่หนำรัวไผ่ก็ทีไรน้ำแข็งอะไรเหมือนกัน ปีน่อาอะไทันทีแล้วล่ะอย่าไปด้วยไก่ล่ะด้วยในหมอกหางด้วยในงอยเนียงเนียเอาไผ่คุมนีด่ดลิล่ะนั่เยีงดีงกว่าละ่ะมันไปไดนี่อันด้วยสภาวะมึงคงกันอันวลาดได้ปันหฮียงใจเฮอคู่เงาลายสภาวะก็อลยบบใน,นมึงได้ข้าพานีมันมีเผอปีผกวายีปีเสือือนีปีกว่า mà ừ. không mù mù mà, này ở bên nào của anh này, này state chính cái văn này, quê cả, đi này, anh yên mát à, thôi hẳn quay đồ xứ xứ khụ quay ở ở đây Mú mù má má mù สูบเองไปอย่าไปกว่าเหียบเบ็ดคนเมืองอย่าไปกว่าคอลึกก้นเมืองอย่าไปกว่อต่อยกับโซเซลักคู่ของคนเมืองมือกคนเมืองเรียนไปสิ่งก็้นเมืองมันลำเสียงทางการเพราะที่ว่าก้นเมืองเปลี่ยนใจเพราะของเนอเพราะที่ว่าก้นเมืองเปลี่ยนใจเพราะจ้าเนอ ป้าเขาสองไผ่สองตังหิบหิบยัี้ยปวดทุกคนเมืองบ่ไหนอันคานใจนั่นสมิกับตกทีกวนเมืองคนเมืองเด็เดายดาีกว่าตี่านดีอย่างนี่ตีได้ได้มันหยาบไปกับไในวันเมื่อไงขยวนลัดบ่าสภาพว่าตังให้ตังเจ่เซื้อกลีกไกวก็อย่างหมูหมาผงก็ยอย่างปีนอดนน ให้ก็มังเลเขียนก็ตกเลยอย่าไม่ก็ควบควนเฮือนกวนเนวนมืองควนไตคือเขาดเมืองกรารานคุย,ยอยู่ทีไราการเน็ขนาดจริงนะเพอเปีพอวันเหมือนไหพี่นาลาดมาได้แล้วการตีเป้ยาวเยโหลไล่ไอุปบเปิงพอง,งามปกตังเมืงองหลอดเลี้ยวก่อนขอบปืนเผากำพาผู้หันซร่งนะ เมื่อเช้าปีบนมาพุทธศักราช2,544 0 1 42ตีมอวันออกเฮียงศึกสองเห็งลูกพื้นดิกดอ,อินโดนีเซียปีร่รอดหอตองกันกับนนในพอตึกเต้หลิบอ,ออกเต้เต้เย่าในก็มือเลียวในเปิ้นปกป้องเมืองเปิ้นขึ้นอยาง เธอฮืง pues nah, ปึงสสเล่เปลียนมามึงรอดเลี้ยวคอนขอดีมอรซีี์ลิสเต้กูก็เลยผูกเอออันนั้นเป็นห้องมาเปี้ยอ่องเอาจีใจเอาองปอกป๋องเอาขึ้นเยอะรอดเลี้ยวก่อนขอเนี่ยอันนั้นเป็นห้องมาเปี้ยออะไรมึงอ่ะเคยก้าในเมืองไต้เวาขาดเผืเปี้ยผื่เขามาอยู่ไรนั่นเขาเฮ็ดให้มึงขึ้นเยอะกัดเยียนเดียวห้า รั่วเลี้ยงก้อนขอเยาห้างหาห้างเต็มที่ได้เต็มท้นเยาหนี่สูมาอยู่ไรเน่กล้วยยกย้อยกุ้ยรู้อ่เจะว่ามีลองเฮ็ดสาห่างกองรั่วเลี้ยงก้อนขอคุณดาเจ้าคือมึงสลอยจริงไดปีหน้าทั้งหลายเฮาว่าเฮาเป้๋ยเฮาว่าเฮาแก่เฮาว่าเฮาอยู่ไรกุ้ยกะอยู่ไรเอเป้วานรู้เมืองห้ามซ้่มมีกวนมึงอยู่ยองเขาหล่ะ อว่า,าเหมือนเป็นกระลาโควิดลุงเด้มาญาบัน่ามึอย่าจอยเจ้าหน้าขออะไรไปเลยก้อนอะไรผ่านราย,ยางานเสนยคุยเป๊เจรงหือล่ามิวนั้นอันใครถามหนอันใครทัาสาังไฮวิดอดขาวหูหัก,กกันดึดกันยือกนนนอนนันเผ่อไปหักเปอะไรแบเปจรง เ็สียงข้างของเอานาทีอุป่ปึงระเลีเ้ยวคนขอขึ้นอย่างคือฮึ่งปึงใสสีหลังห้าอ้ำนั้นก็จุ่มเข้าถึงทีละก็ว่างข้ามดีนั่าเนยใน,นปอดกลางควันของปีดองเจ้าคืคอมือสละเลยตัวเราวันบนไหนยีลายการเสียนป้ายลอยช่างมือยายเด็ดมาอ้ำม,มีผเผอปีเผา

ơ ờ, anh này gắn tiếng nương lệ gắn hát xanh ngọ lãi nè mừng đè mắng có tớ tục mắng có tớ lệ thang ba dung hùng quai lượt non bom lọc mi chê này quê gắn long tìm hùng quai an ba này เขาเลยอยู่ต่องบันดาสีห่าวาตาเขาเป็นอันเดียวบันดาสีห่าเขาเลยพ่อมันอด้อยู่ดาสีห้าปีดอเขาอุ่นน่วันหนึ่งมามันก็มีเหลกหลายในผงควายหมางตัวยาสือโคผ้าควายหมางตัวนั้นมันเท่ากว่ายาวเขาลีเมือนกว่ายาวห้าควายหนุ่มมาเลไรอย่างนี้ดีเหมือนมันหิ้ Năm trái lái hết Mắn mì lọng lẹc lái mát là nhiều quê Đi cản đuôi áo hẳn yam dầu này kia Mắn bình chân là nhau Xử nắm gò xử đi bê quái cả Quái nắm có quái đi bê xử này yam dầu bó hạt đuôi ngọt lái này Châu kia Ăm bê lái kháu vĩ Ăm bê lái thử nhớ ปีดอ,นอได้ไรใครกูก็รู้ดีแนวไว้มันเปลี่ยนกว่าควายควายนำก็ควายปีสื่อนำก็สื่อปีมานำม้าปีหมูป้าหมูนำก็หมูขึ้นปีมาเปลี่ยนกว่าใช่ไหมครไผ่นำก็ไผ่ปีน้ำน้ำนำก็น้ำปีไผ่หมูลงปีมาไหล ra hạ má lái có lượt mù đốm sửa lại tủ liều có bị quay chết tủ ờ mới để bị quả chủ kia ăn ăn thay hoa thảo quần không khâu không lại thì đây có yon kẹp đi quân mừng hậu bà năm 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 bị hay Bộ tay nằm thâu vào để, à để bê má. Ở đây đẹp đứng trên cây, không bao giờ. Vẫn đứng vô giống như vậy để bê bình thường. Bên hoa hoa mưa này, nó không chạy. Bây giờ nó đôi lì lì. Má nằm, má bê xứ. Xứ nằm, xứ bê má. Giá. Giá. Má phúng bê mũ rồng. Mũ rồng bê má lái. วันหนึ่งมาก่อนน้ำน้ำน้ำกว่าเด้กพี่ไพ่กันไต่หนำไต่ก็่เด็อุ้มมือกันนีคือเครื่องอยู่วันหนึ่งเรียกเรื่องนี้พี่ดขาวเข้าคาเพราหลักตัวนหนึ่งนัะนไ่้เอาไว้ปะเงาลายได้สเตจจริงได้อันเป็นอยู่นั่นมันเป็นกว่าลายเนี้ยอันได้ปืนงเตียบเตียบเรื่องนี้กันจยแช่กับพี่ไพ่จะหูไปหันอันมาเรียกลายกันนั่นน่ะมาสูงค่ะ